สวัสดีค่ะ ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้บทที่หนึ่ง สเต็มศึกษา สเต็มศึกษานะคะ จะเป็นการเรียนรู้แบบรู้จริงนะคะ สเต็มศึกษานะคะ จะประกอบไปด้วยรายวิชานะคะ หรือว่าศาสตร์ต่างๆนะคะ ประกอบไปด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และก็คณิตศาสตร์ค่ะ โดยภาพรวมนะคะ เมื่อมีความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์ คณิตศาสตร์นะคะ มีผลการวิจัยเกี่ยวกับสมอง มีการนำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับทักษะต่างๆ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่ส่งผลต่อกระบวนทัศน์ทางการศึกษานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงการศึกษาแทบทุกระดับนะคะ การศึกษาปัจจุบันนะคะ จะเน้นให้ผู้เรียนนะคะ เกิดทักษะการคิดขั้นสูง เช่น ทักษะการคิดสร้างสรรค์นะคะ การคิดแก้ปัญหา การคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ล้วนที่จะพยายามคิดค้นวิธีการใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาการเรียนรู้ของมนุษย์นะคะ โดยวิธีการนั้นนะคะ จะเป็นการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จนมีวิธีการเรียนรู้ต่างๆ พัฒนาเรื่อยมานะคะ และเกิดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษา ความหมายของสเต็มศึกษานะคะ สเต็มศึกษานะคะ หรือว่า เอส ที อี เอ็ม นะคะ เป็นคำย่อภาษาอังกฤษนะคะ ย่อมาจากศาสตร์ของ สี่ สาขาวิชานะคะ ได้แก่วิทยาศาสตร์ Science เทคโนโลยีนะคะ หรือว่าเทคโนโลยีนะคะ วิศวกรรมศาสตร์นะคะ Engineering นะคะ และคณิตศาสตร์นะคะ Mathematics นะคะ หมายถึงองค์ความรู้ทางวิชาการนะคะ ของศาสตร์ทั้งสี่นะคะ ที่เชื่อมโยงเข้าสู่โลกของความเป็นจริงนะคะ อาศัยองค์ความรู้ต่างๆนะคะ มาบูรณาการเข้าด้วยกันนะคะ เพื่อพัฒนาการดำเนินชีวิตของคนเรานะคะ และพัฒนาการทำงานของคนเรานะคะ สเต็มศึกษานะคะ ถูกใช้ครั้งแรกโดยสถาบันวิจัยนะคะ แห่งประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เพื่อที่จะพัฒนาการเรียนรู้และการทำงานของบุคคลต่างๆนะคะสำหรับสเต็มศึกษานะคะ เป็นหลักสูตรนะคะ จะมีแนวทางการจัดการเรียนรู้นะคะ การจัดการเรียนการสอนนะคะ โดยบูรณาการความรู้ในสี่สหวิทยาการนะคะ ได้แก่วิทยาศาสตร์ วิศวกรรม เทคโนโลยี และคณิตศาสตร์นะคะ โดยเน้นการนำความรู้ต่างๆนะคะ มาแก้ปัญหาพัฒนานวัตกรรม และพัฒนากระบวนการผลิตให้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชีวิตเรานะคะ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการทำงานนะคะ ช่วยให้ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ มีชีวิตและการทำงานที่ดี สามารถที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้ามัดหมี่ได้นะคะ โดยมีการออกแบบลวดลายที่มีความสนใจนะคะ ลูกค้าให้ความสนใจ แล้วก็การย้อมผ้ามัดหมี่ให้สีติด คงทนถาวรนะคะ ตัวนี้นะคะในหลักสูตรระยะสั้นนี้นะคะ จะมีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้ามัดหมี่ด้วยนะคะ โดยอาศัยความรู้ของ เอส ที อี เอ็ม นะคะ หรือว่าแนวคิด สเต็ม ศึกษานะคะ ตัววิทยาศาสตร์นะคะ S นะคะ จะเน้นที่ความเข้าใจในธรรมชาตินะคะ ผู้เข้ารับการอบรมจะต้องอามีการเรียนรู้แบบวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือสามารถที่จะสืบเสาะหาความรู้ได้ ในการเรียนการสอนในหลักสูตรระยะสั้นนะคะ เราจะใช้การเรียนรู้แบบสืบเสาะ กิจกรรมการเรียนรู้แบบแก้ปัญหานะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะกับผู้เรียนนะคะ ทุกระดับชั้นนะคะ ในการเรียนรู้แบบ STEM Education นะคะ ในการสอนวิทยาศาสตร์เนี่ย เราจะให้ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยตั้งปัญหาที่เราสนใจนะคะ แล้วก็เมื่อเราได้ปัญหาที่เราสนใจแล้วนะคะ เราก็จะมีการกระตือรือร้น รู้สึกท้าทาย เกิดความมั่นใจในการเรียนนะคะ ส่งผลให้ผู้เรียนนะคะ สนใจที่จะสืบเสาะหาความรู้เพื่อที่จะแก้ปัญหานั้นนะคะ เมื่อแก้ปัญหาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีกระบวนการทดสอบว่าวิธีการแก้ปัญหาของเรานั้นนะคะ ถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะคะ จนสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ กระบวนการเรียนการสอนต่างๆนะคะ จะเน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการเรียนด้วยค่ะ ส่วนเทคโนโลยีนะคะ เป็นวิชาที่ว่าด้วยกระบวนการแก้ปัญหานะคะ โดยมีการปรับปรุงพัฒนาสิ่งต่างๆ ในกระบวนการต่างๆนะคะ จะอาศัยกระบวนการทำงานทางเทคโนโลยีนะคะ เรียกว่า Engineering Design หรือ Design Process นะคะ กระบวนการนี้จะคล้ายกระบวนการสืบเสาะนะคะ ตัวเทคโนโลยีเนี่ยจะไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์หรือ ไอ ซี ที อย่างเดียวนะคะ วิศวกรรมศาสตร์นะคะ E ตัวนี้จะว่าด้วยกระบวนการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์นะคะ เราจะพัฒนานวัตกรรมจากผ้ามัดหมี่อย่างไรนะคะ ให้สามารถเป็นนวัตกรรมที่แปลกใหม่ สร้างความสนใจให้ลูกค้าแล้วก็มีคุณภาพนะคะ มีลวดลายที่ถูกใจนะคะ แล้วก็มีกระบวนการย้อมที่มีคุณภาพสามารถที่จะมีสีติดทนนานนะคะ โดยวิศวกรรมศาสตร์นี้นะคะ จะใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีร่วมกันนะคะ สามารถที่จะเรียนได้ตั้งแต่เด็กอนุบาลเป็นต้นไปนะคะ คณิตศาสตร์นะคะ M คณิตศาสตร์เนี่ยจะไม่ได้หมายแค่การนับคำนวณนะคะ แต่ตัวคณิตศาสตร์เนี่ยจะรวมถึงกระบวนการคิดทางคณิตศาสตร์นะคะ พัฒนาผู้เข้ารับการอบรมให้มีกระบวนการคิดทางคณิตศาสตร์ สามารถที่จะเปรียบเทียบ จำแนก จัดกลุ่ม จัดแบบรูปได้ สามารถบอกรูปร่างคุณสมบัติต่างๆ สามารถที่จะใช้ภาษาทางคณิตศาสตร์ได้ถูกต้อง ถ่ายทอดความคิดหรือความคิดรวบยอดทางคณิตศาสตร์ได้ ใช้ภาษาทางคณิตศาสตร์ ใช้การสื่อสารทางคณิตศาสตร์ที่ถูกต้อง เช่น มากกว่า น้อยกว่า เล็กกว่า ใหญ่กว่านะคะ ต่อมานะคะ หลักสูตรระยะสั้นนะคะ จะส่งเสริมการคิดทางคณิตศาสตร์ขั้นสูงให้ผู้เข้ารับการอบรมนะคะ สามารถที่จะไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ได้นะคะ และสามารถที่จะนำกระบวนการคิดทางคณิตศาสตร์เหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะคะ ตัว STEM Education นะคะ ผู้เรียนนะคะจะต้องมีการสืบเสาะความรู้ด้วยตัวเอง ตั้งตั้งปัญหาด้วยตัวเองนะคะ มีกระบวนการออกแบบทดลองต่างๆ สืบค้นความรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ในการสืบค้นความรู้ได้ด้วยตัวเองนั้นนะคะ ครูนะคะมีส่วนช่วยนะคะว่าแหล่งการเรียนรู้ที่ผู้เรียนสืบค้นนั้นน่ะนะคะ มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เป็นผู้คอยเสนอแนะความรู้ที่ถูกต้องนะคะ คอยชี้แนะสิ่งที่ถูกต้องให้กับผู้เรียนหรือว่าผู้เข้ารับการอบรมนะคะ ในการบูรณาการ STEM ศึกษานะคะ ของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ จะแบ่งออกเป็น สี่ ลักษณะก็คือ ลักษณะที่ หนึ่ง จะเป็นการบูรณาการภายในวิชานะคะ ในการบูรณาการภายในวิชานะคะ ผู้เรียนนะคะ จะเรียนแล้วก็ฝึกทักษะของ STEM ศึกษาทั้ง สี่ วิชาแยกจากกันนะคะ การจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ก็แยกกัน คณิตศาสตร์แยกกัน เทคโนโลยีแยกกัน แล้วก็วิศวกรรมศาสตร์ก็แยกกันนะคะ ผู้สอนแต่ละวิชาจะจัดการเรียนรู้ของวิชาตนเองนะคะ ลักษณะการบูรณาการลักษณะที่สองจะเป็นการบูรณาการแบบพหุวิทยาการนะคะ จะเป็นการจัดการเรียนรู้ที่ผู้สอนนะคะ ให้ผู้เรียนเรียนเนื้อหาและทักษะทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรม แยกกันโดยมีหัวข้อหลักนะคะ ที่ทุกวิชากำหนดร่วมกันนะคะ จะใช้หัวข้อหลักร่วมกัน มีการอ้างอิงแล้วก็เชื่อมโยงนะคะว่า ในการเรียนเรื่องนี้นะคะ เชื่อมโยงในรายวิชาต่างๆ สามารถที่จะเชื่อมโยงวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมได้อย่างไรนะคะ ผู้เรียนจะทราบถึงกระบวนการเชื่อมโยงของรายวิชาต่างๆนะคะ การบูรณาการแบบที่สามจะเป็นการบูรณาการแบบสหวิทยาการนะคะ จะเป็นการบูรณาการที่ผู้เรียนได้เรียนเนื้อหาและฝึกปฏิบัติอย่างน้อยสองวิชาร่วมกัน อาจจะเป็นสองวิชา สามวิชา หรือว่าสี่วิชาร่วมกันนะคะ โดยมีการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของทุกวิชาให้ผู้เรียนได้เข้าใจนะคะ ว่าส่วนไหนที่มีความเชื่อมโยงกัน ส่วนไหนที่ใช้การทำงานร่วมกันนะคะ โดยเนื้อหาของแต่ละวิชาจะมีตัวชี้วัดที่ตรงกัน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ออกแบบร่วมกันนะคะ แล้วก็สอดคล้องทั้งเนื้อหาแล้วก็ตัวชี้วัด การบูรณาการแบบสุดท้ายนะคะ จะเป็นการบูรณาการแบบข้ามสาขาวิชา ในการบูรณาการแบบข้ามสาขาวิชานะคะ ผู้สอนจะสอนให้ผู้เรียนนะคะ เชื่อมโยงความรู้ทักษะต่างๆนะคะ จากวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมนะคะ ทั้งสี่สาขาวิชาเชื่อมโยงกับชีวิตจริงนะคะ ให้ผู้เรียนได้ประยุกต์ความรู้ทักษะเหล่านี้นะคะ ไปแก้ปัญหาในชีวิตจริง แก้ปัญหาในชุมชนหรือสังคมนะคะ เพื่อให้ตัวเองสามารถที่จะเข้าใจปัญหาต่างๆ ว่าเวลาเราตั้งปัญหาแบบนี้ แก้ปัญหาแบบนี้ สามารถที่จะแก้ได้ไหมนะคะ ซึ่งปัญหานั้นจะต้องเป็นปัญหาที่ผู้เรียนสนใจนะคะ สอดคล้องกับตัวชี้วัดในรายวิชา แล้วก็ผู้เรียนจะต้องมีความรู้เดิม เพื่อที่จะแก้ปัญหานั้นได้นะคะ ในการบูรณาการแบบข้ามสาขาวิชานะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นในการที่จะพัฒนานวัตกรรมผ้ามัดหมี่นะคะ ให้ผู้เรียนได้สามารถที่จะพัฒนาลวดลายผ้ามัดหมี่โดยอาศัยแนวคิด สเต็ม ศึกษานะคะ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาการย้อมยังไงให้สีติดคงทนโดยใช้แนวคิด สเต็ม ศึกษาด้วยค่ะ สรุปบทที่หนึ่งนะคะ แนวคิด สเต็ม ศึกษานะคะ จะเป็นการบูรณาการศาสตร์ทั้งสี่นะคะ ได้แก่วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงนะคะ ในการบูรณาการนะคะ จะแต่ละวิชาจะไม่แยกจากกันนะคะ จะมีการบูรณาการร่วมกันนะคะ เพื่อใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันและในการทำงาน ในการจัดการเรียนรู้นะคะ จะต้องมีการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ คือผู้เรียนจะต้องเข้าใจสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ เข้าใจการพัฒนาอาชีพนะคะ หลักสูตรและการเรียนการสอนและมาตรฐานการประเมิน เมื่อเราได้โจทย์แล้วนะคะ เราปัจจุบันเนี่ยนวัตกรรมผ้ามัดหมี่เนี่ย เราจะมีการเรียนรู้แบบไหนที่สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ อาชีพไหนที่สามารถพัฒนาได้นะคะ ตัวตัวออกแบบเมื่อเราออกแบบผ้ามัดหมี่แล้วนะคะ สามารถพัฒนาลวดลายต่างๆแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะนำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ไหนได้ หรือว่าเราสามารถที่จะออกแบบหลักสูตรในการที่จะพัฒนาผ้ามัดหมี่เป็นหลักสูตรอื่นได้ไหมนะคะ มีวิธีการประเมินนวัตกรรมผ้ามัดหมี่ของเราที่เราออกแบบขึ้นแบบไหน เมื่อพัฒนาเสร็จนะคะ การประเมินผลดูว่านวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้น สามารถที่จะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะคะ ถ้าใช้ไม่ได้เราจะต้องมีกระบวนการทบทวนนะคะ กระบวนการผลิตต่างๆ เพื่อที่จะนำนวัตกรรมดังกล่าวนะคะ เข้ากระบวนการทบทวนและปรับปรุงเพื่อให้นวัตกรรมเป็นสิ่งที่นำไปใช้ได้จริง ต่อมานะคะ หัวใจสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมต่างๆนะคะ จะต้องเรียนรู้ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพนะคะ ทักษะการเรียนรู้และทักษะการคิดค้นนะคะ เนื่องจากการพัฒนานวัตกรรมผ้ามัดหมี่นะคะ จะต้องมีการคิดค้นสิ่งต่างๆ คิดค้นลายใหม่ๆ แล้วก็คิดค้นกระบวนการย้อมให้สีติดทนนานนะคะ มีทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการสื่อสาร สื่อความหมายยังไงให้กลุ่มลูกค้าเข้าใจนะคะ ทักษะความร่วมมือและความคิดสร้างสรรค์นะคะ ทักษะต่างๆนะคะ รวมทั้งทักษะการแสวงหาข้อมูลข่าวสารและการใช้สื่อเทคโนโลยีอย่างไรให้ถูกต้องนะคะ การหาข้อมูลยังไงให้ข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง และสามารถใช้ข้อมูลนั้นให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ วันนี้นะคะเราได้เรียนรู้บทที่หนึ่งกันแล้วนะคะ ผู้สอนนะคะ ต่อไปนะคะ ผู้สอนก็จะนำแนวคิดสเต็มศึกษานะคะ มาบูรณาการกับการพัฒนานวัตกรรมผ้ามัดหมี่นะคะ ในการพัฒนาเกี่ยวกับการออกแบบลวดลายผ้ามัดหมี่ และการพัฒนาเกี่ยวกับการย้อมสีผ้ามัดหมี่อย่างไรให้มีสีติดทนนานต่อไปนะคะ วันนี้ผู้เข้ารับการอบรมก็ได้ทราบแนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับสเต็มศึกษาแล้วนะคะ ครั้งต่อไปนะคะ เราจะมาดูเกี่ยวกับตัวอย่างกิจกรรมสเต็มศึกษาที่บูรณาการเกี่ยวกับศาสตร์ต่างๆนะคะ รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ